สวัสดีครับพบกับผมดาวฟ้า Channel นะครับ วันนี้ หน้าตาดูไม่ดีนิดหนึ่งนะครับ ก็ อืม วันนี้ผมจะมาบอกเล่าเรื่อง ของเกม trpg เรื่องหนึ่งที่ไม่ใช่ ดี แอนด์ ดี แต่จะเป็น Risus ที่ได้แรงบันดาลใจจากเอ พี่ภูมิ trpg นะครับผมช่องผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เสียงใครวะ เออ ไม่มีอะไร วันนี้ผมมาบอกเล่าข้อ ข้อดีของเกมนี้นิดนึง การสร้างตัวละครเป็นอะไรที่อิสระ อันนี้บอกแค่ข้อดีนะครับ ไม่ได้สอนอะไรใดๆทั้งสิ้นเรื่องการสอนพี่ภูมิ trpg ทำไปหมดแล้วนะครับ ก็ ข้อดีคือสร้างตัวละครได้อย่างอิสระไม่เหมือน ดี แอนด์ ดี ไม่เหมือน ดี แอนด์ ดี เลย ดี แอนด์ ดี มันจำกัดในเรื่องของคลาส กับ หลายหลายอย่างที่มันจำกัดนะครับ มันก็มีไม่ค่อยมากแต่ ใน Risus มัน อาชีพหลากหลายขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตั้งชื่อครีเชตว่าอะไร ใช่ อันนี้เป็นข้อดีใส่นิสัยใจคอของตัวละคร ข้อดีข้อเสียของตัวละคร ด้วย มันก็จะดีไปด้วยนะครับ และส่วนที่สองเป็นเรื่องของ ที เอ็น ที เอ็น หรือ Target Number คือระดับความยากของ Difficulty Class แบบ ดี แอนด์ ดี นั่นแหละครับ ก็มาดูง่ายกว่ามันคิดง่ายกว่าเยอะเลยสำหรับผมนะ ซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะทำแต่ Risus นะครับ ควรจะไม่กลับไปที่ ดี แอนด์ ดี อีกแล้ว เพราะว่ามันไม่ค่อยอิสระ มันไม่ค่อยอิสระเรื่องคลาส กับเผ่า ก็ อย่างที่สาม ก็ เรื่อง การ combat คือการ combat ง่ายกว่าที่ผมคิดมาก combat ของ ดี แอนด์ ดี สำหรับผมมันยุ่งยากนิดนึงอะแต่กับ Risus เนี่ย มันง่าย มันง่ายซะจน แบบ มันง่ายแบบ ก็แค่พอตีไปบอลเลื่อนแล้วแล้วลบไปหนึ่งคริเชตแค่นั้น ลบลูกเต๋าของในคริเชตนั้นๆ แค่นั้นเอง ใช่ มัน มันดีอ่ะ แถมสร้างเรื่องได้อย่างไม่จำกัดด้วย เออ ไม่เป็นไรถุงปิว ก็ สำหรับ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อันนี้ผมแค่มาบอกเล่า ข้อดีนะครับ ส่วนลิงก์ของคน ที่ทำ เกม Risus บ่อยๆ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปกดดูกันได้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย